ท่านผู้ชมครับบทเรียนตรงนี้นะครับมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะโดยเฉพาะในชาติตะวันตกครับ ชาติตะวันตกเนี่ยบางชาติครับเขาแสดงความสนใจเครื่องบินแบบกริปเพนนะฮะชัดเจนแต่ในท้ายที่สุดนะท่านผู้ชมฝ่ายการเมืองฮะก็มีการล็อบบี้กันไปล็อบบี้กันมาพูดคุยกันไปพูดคุยกันมาผลสุดท้ายแล้วครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะจึงต้องมีการตัดสินใจที่จะไปซื้อเครื่องบินแบบ เอ เอฟ สิบหก เนื่องด้วยมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยที่เขามีการพูดคุยกันแล้วมันก็มีผลประโยชน์นะฮะให้แก่ซึ่งกันและกันในแง่ของผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองนะเขาก็เลยต้องมีการเข้าไปตัดสินใจซื้อเครื่องบินแบบ เอ เอฟ สิบหก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ฮะเราก็เลยต้องมีการปัดฝุ่นมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีการเซ็นผ่านกริปเพนเนี่ยนะฮะเรากักเอาไว้คุย เรื่องภาษีกับอเมริกาใช่หรือไม่ฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันต่อนะตอนนี้กระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับภาษี สหรัฐอเมริกาครับเริ่มที่จะมีการพูดถึงกันมาก ทีนี้ประเด็นหนึ่งฮะท่านผู้ชมที่มันมีการหยิบยกเข้ามาด้วยนะก็คือการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากฝั่งของสหรัฐว่ามันจะมีอิทธิพลหรือไม่นะครับในการที่จะให้รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะต้องทำการลดกำแพงภาษีท่านผู้ชมครับ ในปัจจุบันนี้ฮะเราก็ต้องทราบกันดีว่าสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการตั้งกำแพงภาษีนะครับชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหลายชาติ แล้วก็เป็นอัตราที่สูงมากเพียงแต่ว่าบางชาตินะครับอัตราภาษีเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาต่ำอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาต่ำมาเลเซียก็ต่ำแต่ว่าอัตราภาษีในปัจจุบันนี้ฮะอย่างประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับของเก่าเนี่ยนะฮะอเมริกาเนี่ยตั้งกำแพงภาษีไว้ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากมีการพูดคุยกันบ้างแล้วครับก็ลดมาเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ฮะเหลือ สี่สิบ ในขณะที่สปป.ลาวนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับในฝั่งของอเมริกา ก็ทำให้กำแพงภาษีลดลงไปแปดฮะจากเดิมก็คือ สี่สิบแปด ปัจจุบันนี้ก็คือ สี่ แต่ว่าในขณะที่มาเลเซียครับชาติเดียวฮะของเก่าเนี่ยตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับขึ้นมาหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มันเป็นไฮไลท์มากที่สุดนะท่านผู้ชมมันมีอยู่สามประเทศฮะในแถบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับนั่นก็คือไทยกัมพูชาและอินโดนีเซียกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาเริ่มตื่นตัวครับแล้วก็ส่งคณะผู้แทนไปคุยกับในฝั่งของสหรัฐ ซึ่งแต่เดิมนั้นกัมพูชาเนี่ยนะครับสหรัฐเนี่ยตั้งกำแพงภาษีถึง สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัจจุบันนี้ฮะ ลดลงมาเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในขณะที่ไทยนะครับก็มีการส่งทีมเข้าไปเจรจาพูดคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ปรากฏว่าไม่ได้คืบหน้า คำว่าไม่ได้คืบหน้าก็คือว่าอัตราภาษีครับไม่ได้ลดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มฮะก็คือเท่าเดิม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เท่ากับกัมพูชาไปแล้วครับ เขาขยับนะจากที่มันมากสุดและในแถบนี้ก็ลงมา สามสิบหก เท่ากับไทยแต่ว่าในขณะที่อินโดนีเซียฮะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าเดิม ผมจะเล่ากันให้ฟังนะไอ้เรื่องของการมาตั้งกำแพงภาษีอะไรต่างๆนะฮะอย่างมากมายเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้นานาชาติเนี่ยต้องมีการเข้าไปทบทวนบทบาท เข้าไปคุยกับอเมริกา บางคนเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องของการ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นะมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวไม่น่าจะเกี่ยวกับการปรับกำแพงภาษี แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ ไอ้เรื่องของการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพรวมฮะ มันไม่ได้เอาเฉพาะการค้าขายหรือว่าการกำหนดมาตรการภาษีหรือการจะให้ประโยชน์ในฝั่งของอเมริกาครับแต่มันยังรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างฮะไม่เว้นแต่ การจัดซื้อยุทโธปกรณ์ด้านการทหารเนี่ยก็เหมือนกัน เหมือนกับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาฮะท่านผู้ชมยังจำข่าวตรงนี้ได้ไหมเวียดนามฮะ เวียดนามเนี่ยมันเคยมีกระแสข่าวนะ กระแสข่าวในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่า รัฐบาลเวียดนามนั้นอาจจะต้องมีการเข้าไปจัดซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ จากอเมริกา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งฮะต้องการเข้าไปลดการพึ่งพาอาวุธที่มาจากรัสเซีย คือเมื่อก่อนนั้นนะครับเวียดนามเนี่ยเขาก็อยากจะได้เครื่องบินแบบ ซู ห้าสิบเจ็ด ที่มาจากรัสเซียแต่เนื่องด้วยครับผลพวงของสงครามเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เวียดนามอาจจะต้องมีการตัดสินใจนะฮะ ต้องมีการเข้าไปพึ่งพาในฝั่งสหรัฐ นั่นก็คือการซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ครับ ซึ่งตรงนี้เรียกว่ามันเป็นกระแสข่าวนะท่านผู้ชม จะซื้อหรือไม่ซื้ออย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้องดูกันไปในอนาคต แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะการที่เวียดนามได้มีการประกาศมาเช่นนั้น มันก็เป็นเหมือนการโยนหินถามทาง แล้วก็ต้องดูปฏิกิริยานะฮะที่มาจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาว่า เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรท่านผู้ชมจงอย่าลืมนะ ภาษีเนี่ยมันหมายถึงการเจรจาซึ่งการค้าก็แปลว่ามีการซื้อขายไปมาระหว่างกัน เรื่องของการจัดซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะฮะก็เป็นสิ่งที่ตัดไม่ได้ ทีนี้เราก็ย้อนมาที่ฝั่งไทยครับฝั่งไทยเองเนี่ยนะครับมันก็เคยมีกระแสข่าวอย่างหนักแน่นเลยฮะ ว่าไทยเนี่ยมีความประสงค์อยากจะซื้อกริปเพนและ กองทัพอากาศก็แถลงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการบ้านมานานมากแล้วเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องกริปเพน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน ตรงนี้ในแง่ของกองทัพอากาศนะชมครับเราต้องแบ่งครึ่งแล้วแหละแบ่งครึ่งก็คือว่าในส่วนของฝ่ายการเมืองกับในส่วนของผู้ผลิตหรือว่ากองทัพนะ ถ้าเราจะพูดถึงในด้านของกองทัพหรือว่าผู้ผลิตนะบริษัทล็อกฮิดมาร์ติน ประมาณสักช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมันก็เคยมีกระแสข่าวว่า อย่างบริษัทล็อกฮิดมาร์ตินนะครับเขาเคารพการตัดสินใจของกองทัพอากาศที่จะมีการไปซื้อเครื่องบินแบบ Gripen อี เอฟ ไม่ขัดฮะ แต่ว่ากองทัพอากาศเนี่ยก็ยังคงแสดงความสนใจที่จะซื้อเครื่องบินลำเลียงขนส่งทางทหารก็คือรุ่น ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules คือไม่ตัดนะฮะไม่เอา เอฟ สิบหก แต่ก็ยังซื้อเครื่องบินขนส่งก็ยังดี ตรงนี้ก็เป็นในแง่ของกองทัพกับผู้ผลิตในฝั่งของอเมริกา ทีนี้ในฝ่ายของการเมืองกันบ้างครับในฝ่ายของการเมืองนะโดยเฉพาะอดีตที่ผ่านมาก็คือทางด้านนายภูมิธรรมเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ครับในช่วงเดือนเมษายนก็เคยมีโอกาสและ พูดคุยเกี่ยวข้องกับประเด็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก ซึ่งในตอนนั้นท่านผู้ชมครับเราต้องบอกว่าฝ่ายผู้ผลิตเนี่ยนะฮะอาจจะไม่กดดันซื้อ เอฟ สิบหก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายรัฐบาลสหรัฐจะไม่กดดันนะครับ คือฝ่ายรัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็เคยมีการแสดงท่าทีออกมาเช่นเดียวกันว่าไทยเนี่ยควรจะซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ครับ ฝ่ายสหรัฐนั้นได้มีการยื่นข้อเสนอฮะบวกมาด้วยว่าจะให้เงินกู้ครับ จะให้เงินกู้แล้วก็ซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก จากอเมริกา ซึ่งณขณะนั้นทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการปฏิเสธเลยฮะ บอกว่าจะให้ผมนี่นะมากู้เงินซื้อ เอฟ สิบหก ผมคงไม่ทำคือท่านเนี่ยไม่มองเท่งแต่ผมเนี่ยมองเท่งเพราะว่าอยู่ดีๆนะจะมีการกู้เงินแล้วก็มาซื้ออาวุธเนี่ยนะครับคงไม่ทำ และไทยเนี่ยก็ไม่เคยทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า คงไม่ทำอย่างแน่นอนฮะที่จะมีการเป็นรับเงื่อนไขนะฮะในแง่ของเงินกู้สหรัฐ แต่ว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมเราเนี่ยก็สามารถตีความได้ว่า คือการที่นายภูมิธรรมนะครับมีการปฏิเสธนะคือก็ปฏิเสธที่จะกู้เงินแต่ไม่ได้ปฏิเสธที่จะซื้อ เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะก็ยังคงกักไว้อยู่ทีนี้ท่าทีตรงนี้นะท่านผู้ชมมันดูได้จากอะไรรู้ไหมมันดูได้จากในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือนฮะ ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยนั้นได้มีการเซ็นผ่านเรื่องของเรือดำน้ำแต่ว่าเครื่องบินกริปเพนเนี่ยนะครับก็ยังคงค้างคาเอาไว้ แล้วก็ปล่อยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นะเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้นะสื่ออย่างเราเนี่ยก็สามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็ตีความสงสัยเอาไว้ได้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยนะครับที่ทางด้านนายภูมิธรรมเนี่ยนะฮะ ไม่ยอมที่จะเซ็นผ่านกริปเพน แล้วก็รอเข้าสู่ครม.นั้น อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งหรือไม่นะฮะที่ทำให้ชุดเจรจาเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการพูดถึงคำว่าเครื่องบินแบบ เอ เอฟ สิบหก กันอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ เป็นการตั้งข้อสงสัย จริงหรือไม่จริงอย่างไรก็ต้องมาดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นะ เป็นคนที่จะฟันธงว่าเก็บเพนหรือจะซื้อเครื่องบินแบบ เอ เอฟ สิบหก กันแน่